ประวัติเสี่ยวเผิงหรือ XPENG รถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์ที่เตรียมเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ซึ่งทางเราเพิ่งจะเห็นข่าวนะครับว่าแบรนด์นี้เนี่ยเตรียมทำตลาดในประเทศไทยเช่นกันนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะนำรถเข้ามาโชว์ตัวในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยครับ ซึ่งก็คาดว่าในงานนี้ปีนี้น่าจะคึกคักแน่นอน ทั้งในด้านของรถยนต์สันดาปและรถยนต์ไฟฟ้า เพราะรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับตอนแรกเนี่ยทางเราคิดว่าจะมีรุ่นใหม่ๆเข้ามาสัก สิบ รุ่นนะครับ แต่พอเราทำคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตปุ๊บไม่นานนะครับ มีข่าวว่ามีรุ่นใหม่จะมาโชว์ตัวรวมถึงบางรุ่นนะครับก็มาเปิดตัวในงานนี้ เผลอๆรวมแล้วกว่า ยี่สิบ รุ่นเลยทีเดียว ส่วนแบรนด์ที่จะพูดกันใน อี พี นี้นะครับ นั่นก็คือแบรนด์เสี่ยวเผิง หรือ XPENG ทางเราเคยเกริ่นไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยมีข่าวเลยนะครับว่าจะมีการเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย แต่ในเมื่อมาแล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักพร้อมทราบประวัติคร่าวๆของเขากันหน่อยดีกว่าครับ สำหรับแบรนด์เสี่ยวเผิงนะครับ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสี่ โดยคุณเซียเฮงหรือเฮนรี่เซีย และคุณฮีเต๋า อดีตผู้บริหารระดับสูงของกวางโจวออโตโมบิลกรุ๊ป โดยแบรนด์เสี่ยวเผิงนะครับ มีการ support จากผู้ก่อตั้ง ยู ซี Web และอดีตผู้บริหารของอาลีบาบา ฮีเสี่ยวเผิง ซึ่งประธานคนปัจจุบันนะครับของแบรนด์เสี่ยวเผิงนั่นก็คือคุณเหลยจุน ผู้ก่อตั้งเสี่ยวมี่ โดยในปี สองพันสิบแปด รองประธานของอาลีบาบา คุณโจเซฟ ไซ ก็เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารของเสี่ยวเผิงด้วย หลังจากที่เสี่ยวเผิงก่อตั้งขึ้นแล้ว ได้มีบริษัทในเครืออย่าง เอ็กซ์ มอเตอร์ ดอท เอ ไอ สำหรับทดสอบรถยนต์ไร้คนขับจากกรมยานยนต์แคลิฟอร์เนีย โดยเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันสิบแปด และเปิดตัวรุ่นแรกในเวลาต่อมานะครับ นั่นก็คือเสี่ยวเผิง จี สาม โดยเป็นรถ เอส ยู วี ตามด้วยเสี่ยวเผิง พี เจ็ด ซีดานไฟฟ้า สี่ ประตูในปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นนะครับในปี สองพันสิบเก้า ทางเสี่ยวเผิงยังระดมทุนได้อีก สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทางเสี่ยวมี่เข้าร่วมลงทุนในฐานะการลงทุนเชิงกลยุทธ์กับเสี่ยวเผิงจำนวน ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกลุ่มนักลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Aspect Core ทู Hill House Capital Sequoia Capital China Alibaba Qatar Investment Authority รวมถึง Mubadala กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของอาบูดาบี หลังจากนั้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ทางเสี่ยวเผิงมีการระดมทุนอีกถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กทำให้หุ้นของบริษัทพุ่งขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในวันแรกของการซื้อขาย และต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทางเสี่ยวเผิงก็ได้ปล่อยรถซีดาน subcompact อย่างเสี่ยวเผิง พี ห้า ซึ่งเป็นรถยนต์จากการผลิตคันแรกที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ LiDAR สำหรับช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงหรือ เอ ดี เอ เอส และปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ได้เปิดตัวเสี่ยวเผิง จี หก หรือว่าเสี่ยวเผิง จี หก รถยนต์ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะรุ่นแรกของโลก รวมถึงมีการร่วมมือกับ Access Europe ในการทำงานของระบบเสียงในรถยนต์ รวมถึงระบบความบันเทิง และร่วมมือกับ Volkswagen สำหรับพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าในแบรนด์ Volkswagen ในตลาดประเทศจีน สำหรับเทคโนโลยีเด่นของแบรนด์เสี่ยวเผิงนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี Autonomous Driving หรือว่า X-Pilot ที่ใช้การผสมผสานระหว่าง LiDAR Radar รวมถึงกล้องเพื่อช่วยเหลือผู้ขับขี่ ซึ่งการทำงานร่วมกันของ สาม สิ่งนี้จะสามารถประมาณการความลึกที่แม่นยำแก่สิ่งกีดขวางเล็กๆ น้อยๆ ที่เคลื่อนไหวได้ ไม่เว้นแม้แต่เด็กและสัตว์เลี้ยง คนเดินถนน คนขับรถจักรยานยนต์ โดยระบบนี้นะครับทางเสี่ยวเผิงได้ใช้ของ Levox ส่วนแบตเตอรี่ที่ติดตั้งในยานยนต์ไฟฟ้าของเสี่ยวเผิงนะครับ ได้รับการพัฒนาโดย Contemporary Amperex Technology หรือว่า catl ผู้พัฒนาแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดของจีน โดยเป็นแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี แบตเตอรี่ที่ทางเสี่ยวเผิงได้นำมาใช้นะครับ เขาได้เคลมว่าจะทำให้รถยนต์ของเขาเนี่ยสามารถวิ่งได้ตั้งแต่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร เลยทีเดียว รวมถึงเคลมว่าแบตเตอรี่ของ catl ที่นำมาติดตั้งในเสี่ยวเผิงนะครับ มี Life Cycle ที่ยาวนานและมีความปลอดภัย สำหรับโรงงานของเสี่ยวเผิงนะครับ ก็มีในเมืองเจ้าชิง และเมืองกวางโจว ซึ่งกำลังการผลิตรถยนต์ของเสี่ยวเผิงนะครับ มากถึง หนึ่งแสน คันต่อปี ส่วนการมาของเสี่ยวเผิงในประเทศไทยนะครับ จะมาภายใต้ distributor ผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการ โดยทางเสี่ยวเผิงนะครับ ไม่ได้ทำตลาดในไทยโดยตรงจากบริษัทแม่ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่ารถยนต์เสี่ยวเผิงนะครับ ที่จะมาทำตลาดในประเทศไทยรุ่นแรก นั่นก็คือเสี่ยวเผิง เอ็กซ์ ไนน์ Luxury MPV ไฟฟ้า EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานสถาปัตยกรรม เอส อี พี เอ สองจุดศูนย์ Platform ถือเป็น เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่จากค่ายเสี่ยวเผิงนะครับโดยรูปแบบ สองบวกสองบวกสาม ที่นั่ง ที่มากับดีไซน์เส้นสายแบบคมสัน ทรงตัวถังดูแปลกตา แต่ยังคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ โดยการออกแบบลักษณะนี้นะครับทำให้ได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเพียง ศูนย์จุดสองสองเจ็ด เท่านั้น โดดเด่นด้วยชุดไฟ แอล อี ดี ที่เฉียบคม ประดับด้วยไฟ ดี อาร์ แอล ที่พาดยาวทั้งกระโปรงหน้า พร้อมประดับโลโก้เสี่ยวเผิงที่กระโปรงหน้า กระจังหน้ายังคงเป็นแบบปิด ติดตั้งกล้องด้านหน้าหนึ่งตัว ตัวถังออกแบบตามคอนเซปต์ Starship of Tomorrow หลังคากระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ ประตูด้านหลังเป็นแบบสไลด์ ซึ่งด้านข้างตัวถังนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบหรู แต่มีการเล่นเส้นสายเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง พร้อมคาดแถบคำว่าเสี่ยวเผิง จับคู่กับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว มิติตัวถังของเสี่ยวเผิง เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ จะมีขนาดความยาว ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ดีไซน์ภายในนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้น จะเป็นรูปแบบของ สองบวกสองบวกสาม ที่นั่ง พร้อมฟังก์ชันอัจฉริยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพับเบาะนั่งแถวที่ สาม ด้วยระบบไฟฟ้า เพื่อเพิ่มที่เก็บสัมภาระตอนท้าย ซึ่งจะสามารถเก็บสัมภาระได้มากสุดถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ลิตร รวมถึงสามารถเลื่อนเบาะนั่งแถวที่สองนะครับ ให้ชิดกับเบาะที่นั่งตอนหน้า พร้อมทำ camp mode ได้ ซึ่งยังจะออกแบบภาพรวมของห้องโดยสารนะครับให้เป็นสไตล์มินิมอล ติดตั้งจอกลางหรือจอ Infotainment ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ส่วนฝั่งคนขับนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สอง ก้าน และจอขนาดเล็กแสดงข้อมูลการขับขี่ อีกทั้งคอนโซลกลางนะครับยังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย รวมถึงตู้เย็นความจุ สิบจุดแปด ลิตร ส่วนแถวที่สองนะครับยังเป็นเบาะที่สามารถปรับเลื่อนได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมแท่นวางของและวางแก้ว และยังติดตั้งจอที่ให้ความบันเทิงขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว ติดตั้งลำโพง ยี่สิบสาม ตัว สำหรับขุมพลังและสมรรถนะของเสี่ยวเผิง เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเป็น Single Motor ที่ให้พละกำลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ แปดสิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกลสุด หกร้อยสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี และสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดเจ็ด วินาที อีกรุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่น Single Motor เหมือนกันนะครับ ให้พละกำลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุถึง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์อาว ที่จะวิ่งได้ไกลสุดถึง เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดเจ็ด วินาที และรุ่นท็อปนะครับก็จะเป็นรุ่นมอเตอร์คู่ พละกำลังรวมถึง ห้าร้อยสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หน หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดนะครับ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ซึ่งจะสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน ห้าจุดเจ็ด วินาที ติดตั้งเทคโนโลยีการบังคับเลี้ยวสำหรับล้อหลังแบบ Active ที่จะทำรัศมีวงเลี้ยวได้ใน ห้าจุดสี่ เมตร รวมถึงระบบกันสะเทือนแบบ Dual Chamber ซึ่งจะเป็นสปริงของระบบกันกระเทือนที่สามารถปรับความแข็งได้โดยอัตโนมัติตามสภาพถนน ระบบการขับขี่อัตโนมัติ เอ ดี เอ เอส และ X-Pilot สำหรับราคานะครับของเสี่ยวเผิง X ไนน์ จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน ถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็จะประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง สองล้านห้าหมื่น บาท ส่วนรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆของเสี่ยวเผิงที่น่าสนใจนะครับ ก็มีตั้งแต่เสี่ยวเผิง จี สาม รถยนต์ SUV ไฟฟ้าที่ใช้แรงบันดาลใจจาก Tesla Model X โดยมิติตัวถังนะครับจะอยู่ที่ความยาว สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งจะมีการติดตั้งระบบช่วยขับขี่ X-Pilot พร้อมเซ็นเซอร์ ยี่สิบสาม ตัว กล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบจดจำใบหน้าผู้ใช้งาน ซึ่งจะตรวจจับความอ่อนล้าของผู้ขับขี่ และการควบคุมการจ่ายเงิน ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร รองรับการชาร์จไฟแบบ Direct Current Supercharging เดินทางได้ระยะ สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ รุ่นต่อมานะครับ ก็จะเป็นซีดานไฟฟ้าสุดล้ำอย่างเสี่ยวเผิง พี เจ็ด และไฮไลท์ของเสี่ยวเผิง พี เจ็ด นะครับ จะมีรุ่นพิเศษที่เรียกว่า Wing Edition โดยประตูจะเปิดแบบกรรไกรและที่พวงมาลัยของเสี่ยวเผิงนะครับ จะมีการติดตั้งกล้องเพื่อตรวจจับและเตือนผู้ขับขี่ เมื่อผู้ขับขี่ละสายตาจากถนน โดยมิติตัวถังของเสี่ยวเผิง พี เจ็ด นะครับ จะอยู่ที่ความยาว สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ในด้านขุมพลังและสมรรถนะของเสี่ยวเผิง พี เจ็ด นะครับ จะติดตั้งมอเตอร์ให้พละกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสองจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกล ห้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ได้ในเวลา หกจุดเจ็ด วินาที ส่วนรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น Performance และ Wing Edition นะครับ จะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้พละกำลังรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตร มอเตอร์คู่ สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดหนึ่ง วินาที และวิ่งไกลสุด ห้าร้อยห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ พร้อมระบบขับขี่อัจฉริยะ X-Pilot สำหรับราคาของเสี่ยวเผิง พี เจ็ด นะครับ จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นซีดานไฟฟ้าสุดล้ำอย่างเสี่ยวเผิง พี ห้า ซึ่งเป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้าจีนที่ใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ LiDAR ถึง สอง ตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ซีดานรุ่นนี้นะครับจะมีขนาดเล็กกว่าเสี่ยวเผิง พี เจ็ด ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ โดยรุ่นนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Tesla Model สาม และไฮไลท์เด็ดของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ X-Pilot สามจุดห้า ที่ทำงานผ่านเซ็นเซอร์ LiDAR ทั้ง สอง ตัว และยังมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกอีก สิบสอง ตัว เซ็นเซอร์ millimeter wave ห้า ตัว กล้องความละเอียดสูงถึง สิบสาม ตัว รองรับการประมวลผลแม้เป็นเส้นทางการจราจรที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งในเมืองที่การจราจรพลุกพล่าน โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันแปดร้อยแปด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร ส่วนขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะให้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด ห้าสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับ จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ซึ่งราคาของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย หยวน ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย หยวนนะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็จะประมาณ หกแสนสองหมื่นหกพัน บาท ถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท และรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจของเสี่ยวเผิงนะครับ นั่นก็คือเสี่ยวเผิง จี เก้า SUV ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อัดแบตเตอรี่ให้วิ่งได้ไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ โดยเป็น SUV ขนาดใหญ่กับมิติตัวถังที่ความยาว สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร โดยไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับ เป็นเรื่องของเทคโนโลยีชาร์จความเร็วสูง ที่สามารถชาร์จกำลังไฟสูงสุดได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ทำให้เสี่ยวเผิง จี ไนน์ รุ่นนี้นะครับ ชาร์จเพียง ห้า นาทีแต่วิ่งได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว ในด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่มอเตอร์เดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลังให้พละกำลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า วิ่งได้ไกล เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่นะครับ จะให้มอเตอร์มาที่พละกำลังรวมถึง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า วิ่งได้ไกล หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ โดยจะจับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบหก กิโลวัตต์อาว พร้อมเทคโนโลยี X-Power สามจุดศูนย์ และเทคโนโลยี X-Pilot อีกหนึ่งความไม่พอใจของสมาคมตาชั้นเดียวต่อแบรนด์เสี่ยวเผิงนะครับ นั่นก็คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีบล็อกเกอร์จีนออกมาแสดงความไม่พอใจ เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์เสี่ยวเผิงนะครับ แจ้งเตือนว่าคนขับกำลังหลับ เพราะว่าตาตี่เกินไป ซึ่งแบรนด์เสี่ยวเผิงนะครับ มีระบบตรวจจับสภาวะผู้ขับขี่หรือว่า Driver Monitoring System ซึ่งจะคอยตรวจสอบว่าผู้ขับขี่มีสถานะพร้อมที่จะควบคุมรถยนต์ในขณะที่ใช้ระบบขับขี่อัตโนมัติอยู่หรือไม่ ซึ่งบล็อกเกอร์ท่านนั้นนะครับ ก็ออกมาย้ำว่าเขาแค่ตาเล็ก ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ ก็ไม่ได้มีผู้ประสบแค่รายเดียวเท่านั้น และอีกหนึ่งไฮไลท์ของแบรนด์เสี่ยวเผิงนะครับ นอกจากจะทำในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว ยังทำยานพาหนะที่เคลื่อนที่ด้วยการขึ้นลงในแนวดิ่งอย่าง eVTOL ด้วยนะครับ โดยจะเป็นรุ่นเสี่ยวเผิง Voyager เอ็กซ์ ทู ในส่วนนี้ก็คาดว่าน่าจะมาแข่งกับแบรนด์ จี เอ ซี นะครับ เพราะว่า จี เอ ซี ก็ทำยานพาหนะในรูปแบบนี้ด้วยเช่นกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้